สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ เราไปดูนกกันนะคะ นกเอี้ยงลงมาเต็มหมดเลย เมื่อเช้านี้ไม่ได้ถ่ายเลยตักบาตรเนี่ย เพราะว่าป้าคำใสวิ่งใส่บาตรแล้วก็ลืมเอากล้องมาเลยนะคะ
โอ้ย ใส่บาตรลืมปิด 25 นาทีละ
ก็ลืมนะคะ ก็ไปดูนกกันเนาะ นกลงมาเต็มเลย อุ้ย ภูเขาก็ปิดแล้วนะคะ ป้าคำใสจะไปนานะคะ เห็นไหมคะ นกเต็มถนนเลยค่ะ นกเอี้ยงลงมา อุ้ย เร็ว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  ไปดู ไปดูค่ะ นกเอี้ยงลงมานะคะ เพราะว่ามันจะหมดฝนแล้ว มันก็ลงมานะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อุ้ย เต็มไปหมดเลยค่ะ ยั้วเยี้ยไปหมดเนาะ อุ้ย เห็นไหม อี สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เต็มถนนเลย แต่มันเป็นสีดำค่ะ มันเป็นสีดำนะคะ ก็เลยไม่ค่อยเห็นเนาะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นอน บินเย้ยไปเลยเนาะ ก็ภูเขาก็ปิดไปแล้วนะคะ นั่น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  บินมาแล้วค่ะ บินเย้ยหมาแล้วนะคะ <laughs> โอ้ บินเย้ยหมาก็เป็นเนาะ ภูเขาปิดหมดเลยค่ะ หมอกเต็มหมดเลย สวัสดีค่ะ จะออกไปนา
แม่จะไปไหนคะเนี่ย
แม่จะออกไปนา ออกไปนาค่ะ จะไปเอาหอยมาไว้ อุ้ย บินไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทำไมถ่ายรูปไม่ติดหือนกนี่ ฮะ เห็นไหมกล้องเจ้า กล้องค่อยไม่เห็นเลย
อุ้ย กล้องหนูก็พอๆ กันเลยแม่
ไม่เห็นตัวนกเลย เพราะว่ามันดำ มันกลืนไปหมดเลยค่ะ เนาะ มันสีดำสีเทาออกกลืนกันไปหมด อันนี้น้ำห้วยปุ่งนะคะ โอ้ย ทำไมล็อกเล็กอย่างนี้เนาะ
อันหมอกลงเยอะมากเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า วันนี้ปิดหมดเลย
หมอกลงเยอะอย่างนี้แสดงว่ามันจะแล้ง
มันจะหมดฝนลูก มันจะหมดฝน นกถึงลงมาไง
แม่จะไปนา
เออ ไปเอาหอย
อ่ะ เอาหอยได้ยังไงแม่
อุ้ย หอยเยอะแท้
เหรอ
เออ มันน้ำขาดมันก็ไหลลงมากองกันเลยแหละ ก็ไปเอา ไม่ไปเอาบ่
คุณสมชีวิต พี่เฟื่อง นมเปรี้ยวไปไหน อ๋อ หนูนายังไม่ออกมานะคะ
เจ้าไปชุดนั้นไม่ได้หรอก เจ้าจะเดินได้บ่คะนา
จริงเหรอแม่
ไปไหม ไปแป๊บเดียว ไปก็มาอาบน้ำ
นามันเดินยากใช่ไหม รก
มันก็ไม่รก ตัวรกก็รกอยู่ แต่มันก็ไม่ค่อยรก ก็แค่นี้แหละ
อ๋อ แค่นี้เหรอ
แค่อันนี้ที่ตรงนี้ ที่มันแปลนๆ เนี่ย ถ้ามันรกก็แต่งั้น เพราะว่ายังไม่ตัดเลย โอ้ย ตะวันก็ออกแล้วนะคะ นี่ ตะวันสอดแสงแล้วนะคะ ก็ป้าคำใสก็จะเดินกลับไปนาก่อนนะคะ ไปเอาหอย หอยอีโป้ง เอาถุงแยงไปใส่เอา เพราะว่าอ้วนๆ ทั้งนั้นนะคะ มันไหลลงมา มันจะเข้าเบ้าแล้ว
มันมีน้ำไหลใช่ไหมแม่
เออ ในนาแม่นั่นแหละ มันก็มีคลองน้ำไหลก็เราก็
ที่นาที่มันมี ที่เป็นที่แม่สร้างบ้านตรงนั้นใหม่ๆ เนี่ยนะ ตรงไหน
ไกลไปอีก ทุ่งนาใหญ่นั้น ที่ว่าไอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดจะไปอยู่ต้นมะม่วงใหญ่นะ
อ๋อ
ตรงนั้นแหละ แต่ว่าไม่ได้ไป ทุ่งนาใหญ่นั่นแหละ ถ้าจะไปก็ซ้อนไป ถ้าไม่ไปแล้วก็แล้ว ก็หมอกเต็มไปหมดนะคะ หมอกคลุมเลยค่ะ เหลียวไปทางไหนปิดหมดแล้ว จะไปไหมเฟื่อง
ไปก็ได้ เดี๋ยวหนูไปเอาบูทก่อน
เออ ไปเอาบูท แม่น่ะใส่อีแต๊ะ แม่ชอบใส่อีแต๊ะ แล้วก็เอา เออ เก็บใส่ของแม่นี่แหละ มันเต็มนี้ก็พอ เพราะว่าแม่มีอยู่แล้ว ก็ไม่ได้คลิปก็จะไปเอาข้าวสวยๆ แล้วก็หอยเยอะๆ วันนี้ ปลาไม่ต้องเอา เพราะว่ามันยังไม่แห้งนะคะ ก็ ปู่เรานะคะ ปู่เราก็สง่างาม ภูหลวงปิดแล้วนะคะ ปิดเลยค่ะ ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ หมอกนะคะ หมอกสีขาวเทานะคะ หมอกสีขาวเทาคลุมไปหมดเลยนะคะ ก็ไปดูนกก็ไม่เห็น เพราะว่านกมันเป็นสีดำ เวลามันบินแล้วก็ยังไม่เห็นเลย มันกลืน
ครับ พ้นโควิดมาเด้อครับเด้อนะครับ บ่เกิน 120 วัน ฉีดยาครบสามเข็มแล้วเขาก็ปล่อย
นะคะ ก็มอง
ครับ
ทาง อู้ย ไปหาน้องก่อนเนาะ วันนี้ยังไม่ได้ไปเลยวันนี้ ไม่ได้ถ่ายนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายใส่บาตร เพราะว่าวิ่งหากล้องก็กลัวไม่ทันพระ ก็เลยรีบมาใส่บาตรเลยค่ะ น้องหมาไปทางไหนเนาะ ขนุนเอ้ย มะขามเอ้ย อยู่ไหนเนาะ มะขามไปไหนแล้วเนาะ ไม่เห็นมะขามเลยนะคะ สงสัยมะขามไปนอนที่ไหนเนาะ ไม่มีมะขามเลย ขนุนก็ไม่มีเลย ก็จะไปนาก่อนนะคะ วันนี้จะไปนาก่อน ไปดูข้าวก่อน
นะครับ แป้นสีทอง สวัสดีค่ะ ลุงปืน ป้าคำใสครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะครับ สาธุอุดมนะครับ แป้นสีทอง คุณวันลบนะครับ คุณวันลบ ทาจิตนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับ มาให้มากดให้แล้วครับ หมดครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ
พ่อคุณเจ้าเอากุญแจไปบอก
เสียได้ ข้อยบ่ได้ขี่รถ มันก็ละกองอยู่หั่น
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์